เนี่ยฮะร้านสีฟ้าก็ถือว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในสัตหีบของเรานะ โซนของกิโลสิบเนี่ย จัดงานเลี้ยงกันก็นี่แหละฮะ ที่ร้านสีฟ้าเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่ะนี่ครับก็เป็นร้านอาหารสีฟ้านะที่เรามาจัดงานเลี้ยงกันนะ ชื่อร้านอาหารสีฟ้าแต่ว่าพื้นสีเหลืองคงไม่ว่ากันนะ นี่ฮะ นี่ เนี่ยดูป้ายชื่อนะฮะเนี่ย ร้านอาหารสีฟ้า อาหารไทยจีนอาหารทะเลนะมีพร้อมรับบริการโต๊ะจีนบุฟเฟ่บุฟเฟ่นะ งานจัดเลี้ยงรับรองได้นะวันนี้เราก็มาจัดเลี้ยงรับรองกันที่นี่ ที่จอดรถก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ เนี่ยบรรยากาศติดถนนเลยนะ เข้าออกได้ง่ายนะ เนี่ย ก็มีโซนจัดเลี้ยงกันถือว่า เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยด้านล่างก็มีที่นั่งนะสวยๆ เนี่ยบรรยากาศดีๆฮะ ยามเย็นๆเนี่ยโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลย เนี่ยร้านอาหารสีฟ้า ก็ถือว่ารองรับได้เยอะนะ เนี่ยเป็นชั้นล่าง นะ ไอ้ชอบบรรยากาศแบบ โอเพนแอร์เนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ หรือจะเป็นห้องจัดเลี้ยงห้องแอร์ก็มีนะฮะโซนนี้ อันนี้ชั้นล่างก็มี ชั้นบนก็มีนะ ก็รองรับแขกที่มาได้ เยอะแยะเลย บรรยากาศห้องจัดเลี้ยงด้านล่างก็ถือว่ารองรับได้เยอะนะ หลายโต๊ะมากๆเลย นี่ บรรยากาศห้องแอร์สบายๆเนี่ยร้านอาหารสีฟ้าหากใครสนใจก็แวะมาได้นะ อยู่ติดถนนเลย เส้นสามสามหนึ่งนะ ขึ้นไปดูชั้นสองนะจะเป็นห้องจัดเลี้ยงที่
ต่างคนต่างรู้ดี
กลุ่มงานน้าเล็กมาจัดเลี้ยงกันนะ ก็รองรับได้หลายโต๊ะเหมือนกันเป็นสิบโต๊ะนะ
ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์
เนี่ยตอนนี้แขกยังไม่มานะ
ฉัน
นี่ฮะ
ดี
นี่บรรยากาศของเรา
กันเพียงแป๊บเดียว อย่างนี้
นี่
อยากเหมือนใน
นะก็ได้ยินเสียงเพลงนะเป็น
ฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่เยา
ร้องคาราโอเกะนะฮะนะ ก็กำลัง ซ
พัน้นอ
อมๆกันอยู่
อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
นี่แหละ นี่มีเวทีให้ด้วยนะถือว่าสุดยอด
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
นี
สวัสดี่คนดู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ จะหยุดเวลาไว้ฟัง ยามบ่มีไผ เป็นคนเท่าเท่า ออกใจเงาเงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
ก็ทดลองเสียงกันสักนิดหนึ่งนะ ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อรักเธอเธอเต็มอุรา โอ้กามเท เสียบซ่อนเข้าแล้วสินะ น้องจะน้องจะ พี่มารักเจ้าหมดใจ เป็นบุญหรือกรรมดลนำให้เจอ ไม่กล้าเสนอรู้เบอร์ว่าเธอต่างวัย เมียพี่ไม่ว่า หรอกนะากน้องเต็มใจ เจ้าเห็นเป็นไง
แต่น้า
ช่วยใครให้ลงสมอง อายุน้องเพียงยี่สิบสี่
ฟังเมื่อกี้
ส่วนตัวพี่นั้น
อัดหรือยังยังไม่ได้อัด
สี่สิบสอง รักจริงหวังแต่ง แก้มแดงไม่ให้เป็นรอง ขอจับขอจอง ตัวน้องจะได้ ไม่นาน ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อถึงเธอเพื่อนอนภาวะ รักจริงเพียงเจ้า อยากเอาเขาเป็นภรรยา ทำไมไม่มา ก่อนหน้าเมียพี่จะเจอ เจอช้าเกินไปแล้วนะ เอาไม่เป็นไร ก็ยังดีที่ได้เจอ อายุน้องเพียงยี่สิบสี่ ส่วนตัวพี่นั้น สี่สิบสอง
ดังไปปะวะ
รักจริงหวังแต่ง
เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
แก้มแดงไม่ให้เป็นรอง ขอจับขอจอง ตัวน้องจะได้ ไม่นาน ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อถึงเธอเพื่อนอนภาวะ รักจริงเพียงเจ้า อยากเอาเขาเป็นภรรยา ทำไมไม่มา
แต่
ก่อนหน้าเมียพี่จะเจอ โอ้โหขอบคุณครับโอ้โหเสียงปรบมือสนั่นนะฮะ ขอบคุณจริงๆตบมือแล้วขอให้รวยให้รวย
อ๋อตบอีกก็ได้